เราจะมาทำบราวนี่นะคะ เป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะ ตา Imperium นะคะสำเนียงอาจจะไม่เป๊ะนะคะ แต่อย่างอื่นเป๊ะค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาทำบราวนี่ให้เด็กๆทานกันนะคะ ตอนนี้เราแกะ ผงมาแล้วหน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะ มีผสมอะไรบ้างนะคะ มีผงโกโก้ไหมคะ
อันนี้เป็นสำเร็จรูปมาแล้วครับจะเป็นแป้งสำเร็จรูปมาแล้วที่เขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้จะเป็นแป้งสำเร็จรูปแล้ว ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปกำลังทำอะไรคะ
ก็ เราจะต้องใช้ไข่2ฟองนะครับ ประมาณ100กรัมเนาะถ้าใครมีเครื่องชั่งก็ลองชั่งดูก็ได้
ลองทำดูนะคะไข่หนึ่งฟองจะประมาณ50
นะครับ
กรัมนะคะ 54
ขึ้นอยู่กับขนาดของไข่เนาะอันนี้เป็นไข่เบอร์2
เบอร์2ก็ได้ประมาณ
ประมาณ105นะครับ
105 กรัมนะคะ ถ้าเป็นสูตรของอันนี้นะคะตรา Imperium นะคะ ก็คือจะต้องใช้ไข่ประมาณ2ฟองนะคะหรือ100
2ฟองหรือ 100กรัม
กรัมนะคะ ตอนนี้ก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึงก็คือ
เนย
เนยนะคะ ตอนนี้เราละลายเนยเรียบร้อยแล้ว
133กรัมนะฮะ2
นี่นะคะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ใช้ไข่ไก่2ฟอง100 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้เนยนะคะ ที่ละลายแล้วประมาณ133 กรัมคราวนี้เรามาดู
ผสมเรียบร้อยเราก็
เทใส่เข้าไปเลย
ใส่ไข่เข้าไปเลยนะฮะ
ใครมีภาชนะอะไรแบบไหนสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ
ดี
แล้วต่อไปจะเป็นการเอาเนยที่เราละลายไว้แล้วนะคะ มาเทรวมกัน มีผงสำเร็จรูปแล้วก็ไข่ไก่แล้วก็เนยนะคะ
เนยยัง
เนยจะร้อนนิดนึงค่ะ ต่อไปเป็น
แล้วก็ตีให้มันเข้ากัน
ตีให้มันเข้ากันนะคะ อุปกรณ์ค่อนข้างอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ จัดการค่ะคนให้มันเข้ากันนะคะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เราคนแป้งคน เนยไข่รวมกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังใส่แม่พิมพ์ค่ะ กำลังใส่พิมพ์นะ สีสัน ดูน่ากินมากเลยขนาดยังไม่สุกนะคะ แต่เรายังไม่ได้อบแต่เราจะต้องใส่ช็อกโกแลตชิพด้วยค่ะ สูตรนี้ใส่ช็อกโกแลตชิพจะอร่อยมาก เนื่องจากชอบ ต้องเขย่าเขย่านิดนึงนะคะ ให้แบบว่าหน้ามันเสมอกันนะคะ ต่อไปเราจะโรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะ นี่ โอเค น่ารับประทานช็อกโกแลตชิพวันนี้เราใช้ยี่ห้ออะไร เป็น
ทิวลิป
ทิวลิปนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ ซื้อมานานละ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่
หมดอายุยัง หมดอายุยังซื้อมานานแล้ว
ว้าว เสร็จแล้วนะคะบราวนี่ของเราไหนเราลองมาเปิดฝาดูนะคะว่า ตอนนี้มันฟูได้ที่หรือยัง หรือพร้อมกินแล้วหรือยังคะ โอ้โห น่าสวยมากเลยทุกคน เราจะรู้ได้ไงว่าแป้งสุกไม่สุกนะคะ เราต้องใช้ตัวนี้นะคะ ไม้เอาไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะทุกคน ไม้จิ้มฟันที่บ้านนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ ทดสอบว่ามันนิ่มใช้ได้หรือเปล่า ได้ค่ะทุกคน
ไม่ใช่ ถ้าดึงขึ้นมาแล้วไม่มีแป้งติดแปลว่าสุกแบบนี้คือยังไม่สุกนะครับข้างล่าง ข้างล่างยังไม่สุกนะครับเราต้องอบต่อ
ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเราอบต่ออีกสักประมาณ10 นาทีนะคะ เพราะว่าหน้าแป้งสุกแล้ว แต่ว่าแป้งที่อยู่ข้างล่างยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนมันสุกกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาบราวนี่ของเราสวยมาก พร้อมรับประทานค่ะ โอ้โห สีสันสวยงาม